ก็ต้องขอกรา สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Koller นะฮะโอ้โหแบบเปิดโหม่ง gaming อ่ะตัวเปิดโหม่ง gaming เลยนะครับผมเราร่างนี้เป็นร่างใหม่ booster สองดวงกับสกิลสุดพิเศษนะครับผมอย่าง Bullet Header นะโหม่งแบบพุ่งๆอ่ะโหม่งแบบ โอ้โห จะพูดว่าไงเดี๋ยวว่าโหม่งโหม่งเหมือนยิง stunning อ่ะโหม่งมันแรงเกินไปอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่า overall โดยรวมหรือค่าพลังไส้ในของ Koller กันเลยดีกว่านะครับผม Koller ร่างนี้นะครับผมส่วนสูงสองร้อยสองนะฮะโอ้โหสูงจัดสูงจัดอายุสามสิบเอ็ดปีนะฮะ ถนัดเท้าขวาอ่า playing style ของเขานะครับผมคือ target man นะฮะส่วน overall โดยรวมของเขานะครับหนึ่งร้อยสามยังไม่ได้ใส่ booster อันที่สองนะ ค่าหาช่องนะฮะผมเก้าสิบหกนะโหค่ายิงค่า heading เก้าสิบหก เก้าสิบห้ามันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยแบบเหมาะสำหรับเปิดโหม่งเลยอะแต่เปิดโหม่งแบบช้าๆนะครับผมเพราะว่า speed กับ speed ต้นที่เขาให้มานี่ไม่ถึงแปดสิบห้าเลย speed ต้นนี้หนักไปใหญ่เลยเจ็ดสิบแปดนะผมก็ เนาะก็เอามาเปิดโหม่งอย่างเดียวอะวิ่งแซงวิ่งอะไรของเขาไม่ไหวหรอก Kicking Power นะฮะเก้าสิบสองนะครับจัมแปดสิบสองค่าความแข็งนะครับเก้าสิบห้า balance เจ็ดสิบเจ็ด stamina แปดสิบหกนะครับโหแต่แบบ มันก็มันก็น่าตกใจอยู่นะทำไมแบบเออให้ค่าจำน้อยแต่เขาสูงอยู่แล้วอ่ะให้ค่าจำถึงเก้าสิบนี่คือโดดโดดแบบ ถ้าโดดทีน่าจะถึงหน้าอกอ่ะ เท้าอยู่ตรงหน้าอกอ่ะถ้าโดดอ่ะโดดแย่งอ่ะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดนะครับผมเป็น high นะฮะ ก็ประมาณขวาห้าซ้ายสี่นะครับผมส่วน booster ที่เขามีให้ติดตัวมาครับผมเป็น aerial นะฮะเป็น aerial booster อันที่สองยังไม่ได้ใส่นะครับสกิลที่เขาให้มาจะมี Sole Control Heading Bullet Header Rising Shot คือสกิลยิงมาเต็มนะครับผม Long Range Shooting ก็มีนะยิงท่ายากก็มีแย่งมุมก็มีแล้วก็สกิลสามัญชนครับอย่าง Fighting Spirit ส่วนสกิลเพิ่มผมก็ยังไม่ได้เพิ่มอะไรให้ไปนะก็คือแบบเปิดมาสดๆก็ลองเอามาลองเลยอยากรู้ว่าว่ามันเปิดโหม่ง gaming มันจะดีขนาดไหนผมก็จะเอาฟิโก้มายืนขวานะครับผมแล้วก็เดลนิสันนะเดลนิสันก็ค่าพลังเปิดอะไรไม่ได้เยอะหรอกแต่เผื่อแบบเผื่อฟุกเผื่อฟุกเพราะเขาเร็วและพิ้วนะดูดิค่าพลังเปิดเฮ้ยเดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนะครับว่าผมจะเอาตัวอะไรมาแทนหาตัวเปิดโหม่งมาก่อนดีว่าตัวอะไรดีอ๋อผมรู้ละผมรู้ละราฟินยารหัสเสียเขามีราฟินยาเผื่อได้นะเผื่อได้เผื่อดีเผื่อโดนแทนโพสโคไปก่อนวะ ผมอยากจะเปิดโหม่งเต็มสูบอะเต็มระบบอะดูค่าส่งเออมันมันสวยขึ้นมาหน่อยนะค่าส่งมันสวยขึ้นมาหน่อยนะ โอเคครับแล้วแบ็กซ้ายขวาของเราก็เป็นสายบุกอยู่นะก็อย่างคาฟูนะครับผมแล้วก็ฟิลิกบรามนะฮะเดี๋ยวเราตัดไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่า Jan Koller นะ จะหม่ง จนเราได้รับชัยชนะหรือไม่ ไปตัดไปดูกันเลยครับ โอ้โหตอนนี้ผมก็เจอห้องแล้วว่าขอดูฟอร์มหน่อย อไอตัวเปิดบอลนี่แม่งฟอร์มดีดีแบบดีเลยอะแต่ตัวโอ้โห Jan Koller แบบ แทนที่จะหัวตั้งให้ซะหน่อยนะ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมมากับแผน สี่ สอง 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 นะ ที่เด็ดเลยเนี่ยแผนที่เด็ดเลยเนี่ย แล้วประตูเป็นเตเซเกนด้วยว่ะจะโหม่งเข้าไหมวะ เตเซเกนล่างบัก บักจัดบักจัด ไปกดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามารอลุ้นนะครับว่าเกมนี้จะได้โหม่งหรือไม่เพราะว่าผมเล่นมาหลายเกมแล้ว ไม่มีโอกาสได้โหม่งเลยว่ะเขาดักทางดักอะไรได้หลายอย่างเลยว่ะ ว้าวุ่นใจเลยทีเดียว มา คือแบบผมแบบต้องหม่งให้ได้นะ
Señoras, señores, amigos del fútbol, ¿cómo están ustedes? Muchísimas gracias por estar nuevamente con nosotros. Después de tanto esperar, finalmente llegó este choque tan ansiado entre dos grandes equipos. Un encuentro imperdible de la Liga que tantos partidazos nos regala semana tras semana.
มาครับเกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อย แล้ว ส่งมา ก่อน
Es un privilegio poder estar en el estadio con los colores y el griterío de la gente, creando un espectáculo aparte.
มานี่ คาฟู จังหวะเดียวพอ ฟิโก้ปึ๊บปึ๊บมีจังหวะ ให้คา ฟู
El estadio explota de rojo y blanco, como era de esperar.
เออออกเขาก่อน
A los que recién se suman a la transmisión, ya estamos viviendo, sintiendo y disfrutando este encuentro.
ปึ๊บปึ๊บ ครึ่งบอล ได้อยู่ พิวพิวพิวเยังโคเลอร์เปิดไปโคเลอร์มงโอ้โห
¡Golazo, golazo, golazo,
Bullet Header มงโคตรดีโคตรดี
golazo, gritalo! ¡Gol!
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะเนี่ยเสียงผมหลงเลยอะ
Tremendo de la mano de este genio.
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
ลูกแรกแบบปกตินี่มันมันต้องแบบหม่งไม่เข้านะเนี่ยผมหม่งอะมุมอย่างนั้นไม่เข้านะโคเลอร์จัดแบบ
Ese olfato, esa intuición, el oportunismo, son solo algunas de sus tantas virtudes.
โอกาสแรกจังหวะแรกก็เข้าเลยอะ
Un comienzo
ปึ๊บ เขาคงจะรู้แล้วผมเปิดหม่งแน่นอน
fantástico de la mano de un jugador justamente fantástico.
ไปครับนี่
¡Qué bien impactó ese cabezazo!
มาจูเนียร์มา
¡Brillante!
งัดมาแล้วก็โคเลอร์มงลงโอ้ย เตเซเกนเตเซเกน เกือบแล้วเกือบเสียเชิงแล้วครับผม
Arsenal puso muchos jugadores dentro del área.
โอ้ยเกมนี้สนุก ว่ะ
Esta vez no pudo ser, pero esa es la forma de atacar.
ไหนขอลอง สูตร สูตรดิสูตรนี้ติดไหมโคเลอร์มาโมงอีกลูกหนึ่งอือหือเตเซเกนปัดอีกแล้วฮะ
¡Cabezazo! Brillante el arquero, espectacular.
เตเซเกนปัดอีกแล้วฮะ ผมว่า
Increíble cómo llegó a sacarla.
เปิดอย่างนี้ยังไงโคเลอร์ก็ได้โหม่ง เว้ย
Ese era un gol cantado.
แล้วดูดิสูงกว่าใครเขาเลยอ่ะ
Arsenal tiene su segunda chance desde el córner.
เอ้ยไม่น่าถึง โคเลอร์ป่ะไม่ถึงฟิโก้นี่หว่า
Firme y atento para despejar.
นี่มา เอาละ เอาละ คา ฟูแล้วผมเอาอาราโคขึ้นไปด้วย
Por si alguno recién se suma, les recordamos que en el arranque nomás del partido
ดิ คาฟูคาฟูตูรามตู รามตูรามเบียด
tuvimos la primera emoción de la jornada.
ไป ตูรามเบียดไปตูราม เบียดไปก่อน
uno a cero en el marcador.
อย่าเพิ่งเขวเอาติดเขานะฮะพันนี่
Le pegó.
พันนี่ยิงอือหือ
Pero por favor, amigo, así no se puede, hermano, no, así no.
เกือบครับเกือบ เกือบเกือบ ตอนนี้เราต้องรักษามาตรฐานของเรากันนะฮะ
Muy, pero muy bueno.
อย่าให้ได้นำนะอย่าให้ โดนนำนะ
Aceleró muy rápido, pero no logró definir.
ผมต้องพยายามให้ตูรามของผม เกิด fraud trade ขึ้นมา fraud trade on ดูนะครับ โอ้โหได้จังหวะ
Corta el balón y frena el avance. Correctísimo.
Zico.
ซิโก้บังไปบังไป จ่ายมาชไนเดอร์จะติด ตูราม ดี ดี
¡Qué buena pelota le pusieron!
ไม่ไม่จะจ่ายให้ปีกเออจะจ่ายให้แบ็คอือหือไม่ไปจ่ายให้กับโคล
Guardiola
เลอร์นะ
llega justo para interceptar.
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ซิโก้ สวย นี่มาไปจ้า
Linda pelota, qué bien lo vio.
Muy,
เบาๆไปแล้วก็โคเลอร์มง
muy inteligente.
bullet header โอ้โห
¡Gol, gol, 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 gol!
เฮีย
¡Pero qué gol! ¡Golazo de Koller!
เฮ้ยมันเวอร์ไปเปล่ามงดีจัดว่ะ
Ahora están jugando un fútbol enorme.
ถึงจะไม่ใช่กอง
Se encontraron rápido con su mejor momento, con su mejor ritmo.
หน้าที่ดีเด่น หรือว่าเป็นแบบ กระแสแรงๆหรือโด่งดังอะไรขนาดนั้นนะครับแต่แบบ
¡Qué lindo centro!
เฮ้ยเก่งจริง
Lo difícil lo hacen sencillo.
เรื่องมงอ้าวเรื่องมงเรื่องมงทีนี้กูโดนเรื่องยิงยัดแสกหน้า
Allí va. Gol, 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 gol,
ไม่มีใครเข้าบอลเลยมีแต่ตัววิ่งหนีบอลนะฮะ
gol, gol!
เอาว่าเขาตีมาแล้วว่ะหนึ่งต่อสองนะฮะ ให้เนมาจูเนียร์ก่อนเลยเนมาจูเนียร์โอ้โห
Estamos sorprendidos.
แบบจะล้อหลอก ไงแต่บอลมันไปเร็วเกินไปวอลเกอร์ฮะ
La puso en un lugar inigualable.
La colocó bárbaro, pero bárbaro, bien lejos del arquero,
โอเคซิโก้ซิโก้ซิโก้ให้ เนมาเนมาวิ่งไหมอือ
como tiene que ser.
หือติดวอล
No sé si la quiso poner ahí, eso, quién lo sabe.
เกอร์ฮะ
Pero de todas maneras fue un gran gol.
เอา ชไนเดอร์ผมชไนเดอร์ผมชไนเดอร์ไม่เข้าชไน เดอร์ไม่เข้า
Se reanuda el juego. La diferencia solo es de un gol.
โอเคตูราม ขึ้นไปฝั่งนู้น
Este gol les permite creer en el milagro.
ขึ้นแบ็คไปฟิโก้
Veremos si se concreta.
ซิโก้ดิ
La tira larga cerca del área.
ปึ๊บ อาราโคสวยงามครับขึ้นมาทางนี้
Adelanta bien el balón.
มงครับโคลเลอร์เป็นไง จังหวะมุงก็ได้มุงนะ เอา
Intenta un pase al vacío.
ไปครับไปครับ ไปครับคาฟูเปิด
El defensor se lanzó con todo hacia el
เบาๆเปิดเบาๆแล้วก็มงไปอีกลูกนึงโอ้ย
Mueve el travesaño.
ซิโก้ อ่า
¡Gol, gol, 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 gol!
โคเตเซเก้นตัวบั๊กยังเอาไม่อยู่อ่ะเฮ้ย
¡Golazo de Zico!
เอาดีเอาจริง
Una verdadera definición estupenda de Zico.
บั๊กเกินไปเปล่าเนี่ยบั๊กเกินไปเปล่าเนี่ย
Tranquilidad,
ลูกเปิดหม่งไว้ใจผมมะเนี่ย
saca dos goles de distancia.
แต่แบบ เขาก็แบบเขาก็จะถนัดเรื่องเปิดหม่งอย่างเดียวจริงๆนะ
Terminó empujando la pelota,
speed ของเขาอะไรของเขาก็จะดูแบบเชื่องช้าไปหน่อย
aprovechando ese error.
Una confusión imperdonable en el área.
จ่ายมา คาฟูคาฟูต้องวิ่งปะคาฟูต้องวิ่งแล้วปะลองเปิดลูกนี้ ดิ
Ahora ganan por dos.
โอเคเปิดติดไป ก่อนครับงัดไม่ขึ้นนะฮะ
¿Buscarán liquidar el partido?
Es un gol
เอาละจังหวะเซตละ
importantísimo, fundamental en lo anímico. Vamos a ver cómo reacciona ahora el rival.
ใครเท้าซ้ายมาหน่อยสิใครเท้าซ้ายคาฟูผมจำได้ ว่าคาฟูอ๋อคาฟูเท้าขวา
Arsenal va por su tercera chance desde la esquina.
เหรอ อ่ะลองเปิดอย่างนี้ดู ไม่รู้จะถึงป่ะนะโอ้โหไม่ให้ใครมานะโคเลอร์มาอือหือเตสเกนมา
Arriba con los puños, gana el arquero.
ต่อยพอดีฮะมาเคลียร์บอล ปึ๊บคาฟูเปิดมาโค
Cruzada de Cafú.
ไม่ได้เตสเกนมาเคลียร์อีกแล้ว ปึ๊บ
Saca el arquero con los puños.
พักบอลแล้วยิงหืมมันติดบล็อกว่ะมันติดนู่นติดนี่แล้วฟิโก้ยิงซ้ำไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Se anticipa y la aleja del área.
คิดว่าเข้านะฮะมันควรเข้านะเนี่ยมันควรเข้าเนี่ยมาเทมาเทมาเทแทงมา
Gran pase a través de la defensa.
เนมาจูเนียร์ตักเบาๆแล้วโคเลอร์โรดี้ คุณจะขัดแข้งกัดขาโคเลอร์ผมไม่ได้นะ เอาเอาเอาหมดเวลาดีจานเป่าดีเป่าดีเอาละเอาละไม่เป่าอีกเอาละ
Maradona. Interrumpe el ataque, interceptando.
โอเคเป่าไปก่อนนะสามหนึ่งในช่วงแรกนะ
Se concluye la primera mitad, final del primer segmento.
โค เลอร์กดไปสองแล้วแอด assist อีกหนึ่งอ่ะ
Ha terminado este primer tiempo.
ไม่ ธรรมดาจริงครับไม่ ธรรมดาจริง
Creo que el marcador es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro, ¿eh?
ครึ่งหลังเอาใครดี วะเอาเนย์มาร์จูเนียร์เหมือนเดิมก็ได้ มั้ง
Hubo
เนย์มาร์จูเนียร์เหมือน เดิม
un excelente funcionamiento de los enlaces entre el mediocampo y los atacantes.
ริวาโดริวาโดแต่จะเป็น
De hecho,
off style นะแต่มัน
es más probable que
จ่ายบอลดีนะเก้าสิบเลย นะ
amplíen la diferencia
แม่
a que el adversario consiga la paridad, salvo
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ลองเล่นแบบนี้ไปก่อนนะฮะคือ
que haga un cambio radical.
คือโค เลอร์หม่งดีนะแต่แบบปีก สองข้างมันแบบเปิดไม่
Dos goles abajo.
มันไม่ค่อยคืออะฟิฟิโก้เปิดคืออยู่ว่าปีก
El equipo se retira muy preocupado al descanso.
ขวาแต่ทางเนย์มาร์ครับคือค่าพลังเปิดมันไม่ถึงอะแล้วไม่มี
Pierde por tres a uno.
skill pinpoint นะเฮ้ยแต่ช่วงจังหวะเนย์มาร์เปิดอะโคเลอร์ก็ยังหม่งได้นะเป็นไงถ้าใส่ pinpoint เข้าไปแล้วก็แบบมีตัวที่มี pinpoint นะครับหรือตัวเปิดหม่งต่างๆนานานะฮะโหบอกเลยว่า
Comenzamos a vivir los segundos cuarenta y cinco minutos.
ทีเด็ดอะอยู่ กับโคเลอร์ด้วยอะมี โคเลอร์อะ อุ่นใจเมื่อมีโคเลอร์นี่พลิกพลิก sole control ได้ใช้งาน นี่มาพลิก
Cuidado que puede terminar en gol.
ปาดมา ลาม ปาดช้าไปหน่อยนะผมมองไม่เห็นตัวนะอาราโคอาราโควิ่ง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 เอ้าชิบหายลาอาราโคกูหาย
Vio el desmarque, atención. Neymar se mandó una doble corrida impresionante,
bug แล้วหาย bug แล้ว
pero no puede patear. Ahí va, oportunidad de gol.
โหย สามสองว่ะ
Ahí está, lo tiene.
อาราโคกูหาย bug แล้ว ตอนแรกคิดว่าจะเป็นตัวแทนร่าง bug ร่างใหม่นะไม่ใช่ร่าง big time นะ
Maravilloso comienzo de este segundo tiempo.
โถ เสียดายจัดครับเสียดายจัด
Amigos y amigas del fútbol,
เอาใหม่เอาใหม่แล้วเราขึ้นเกมใหม่นะ
se nos viene un gran partido.
จ่ายมานี่มาจูเนียร์อย่าปล่อยนะนั่นไง ให้เขา
Un inicio de segundo tiempo fantástico.
อาราโค หรือกลับมา bug อีก ทีได้ไหมอ่ะวัวขอร้องละ
Imposible errar ese gol. La tuvo que soplar.
วัวขอร้องมาเทอีกแล้วเอ้ามา เทก็ปล่อยบอล
Sido un gol muy vistoso, pero hubo una brillante maniobra colectiva para crear el espacio y dejar solito al compañero.
ลาม เป็นให้ซิโก้ให้โคเลอร์เว้ยเออ
¡Zico! No la pudo meter de cabeza.
จังหวะเตะมุมนะฮะ
Con la cantidad de jugadores que metieron dentro del área estaba clarísimo que querían hacer el gol, sí o sí.
เราขอรุ้น กับจังหวะเตะมุมหน่อยเถอะ ซิโก้เปิดใช่ปะ
Es el cuarto córner para este equipo, ¿no?
อ่าโคเลอร์มา
Sí, cuarto.
โฉบ มาโคเลอร์มงไปอือเขาข้างนะเขาข้างนะ
El conjunto rival. Imperdonable. Erraron todo.
เตสเกนยังไง
Arsenal se viene y se viene.
เอานี่มากูยิง
Es un vendaval en
stunning สวนไปเลยแล้ว กัน
Casi bien.
ติดนะเตสเกนเหนียวว่ะเดี๋ยวมันเจอลูกหม่งโคเลอร์ไม่ไหวจริงๆลูกหม่งโคเลอร์มันรุนแรงอ่ะเขามี skill bullet header นะฮะเจเนเดอร์มาเปิดโค้งๆให้กับโคเลอร์มงเรียบร้อยโอ้โหหม่งไม่พุ่งไม่แรงนะครับผมแต่ก็เปลี่ยนทิศทางให้เตเซเก้นเขา
Una definición para poner en un cuadro.
หล่อนไปทีหนึ่ง
¡Estupendo! En plena forma, en su mejor momento, jugando su mejor fútbol.
ดูดิครับเปิดมาอย่าง นี้ โอ้โหหม่ งแบบย้อยๆนะหม่งแรงตลอดเลยนะเมื่อกี้จังหวะหม่งแรงนี่น่าจะติดมือนะ
Impresionante actuación.
ย้อยข้ามมือไปเลยอ่ะ
Solo hacía
จังหวะนี้ครับเขาจะตามมาทันไหมเขาจะตามมาทันไหมมาเทมาเทรีบจ่ายครับ
Esa es la manera de cabecear,
ซิโก้ไม่ถึงจ่ายแรงไปเอาลามลามตามงานก่อนครับลามตามงานก่อน
con decisión y agresividad.
Actuación extraordinaria. Tercer gol en su cuenta personal.
ตายแล้ว เอาละโคมา
Hoy está intratable.
จะขึ้นแต่เนมาแหละ
Cada vez que toca la pelota genera una situación de gol.
ไป ครับเนมา ไปครับเนมามาอีกมาเนมามาอีก ยกมาโอ้โหสวยจัดเลยโค้งชิบหายเลยโอ้ตายแล้ว
La diferencia de dos goles es engañosa.
เชนเดอร์
Lo maravilloso del fútbol es que nunca se sabe qué puede pasar.
อาราโค สวยงามครับ
La juega bien hacia adelante.
เดี๋ยวเราจะขึ้นทางอ่า
Busca al delantero. A ver si lo encuentra.
ซิโก้มานะ
Abre muy bien la defensa con este pase.
ผมก็เรียก เรียกชื่อ แบบติดติดขัดขัด
Lo corta en seco y se queda con el balón.
นะเรียกผิดเรียกถูกไปหมดแล้วเนี่ย
Bien plantado.
ชื่อก็คล้ายคล้ายกันเหลือเกิน
Lee bien y corta el pase.
ฉันเยอะไม่ได้
Sí, excelente anticipo.
ตูราม ไม่เข้าบอลแล้วมาราโดน่ายิงโอเคมันเรียบไปครับมันเรียบไปมันเรียบไป เดี๋ยวขึ้นทาง ซิโก้ ซิโก้อะไรฟิโก้ดิเออ
Forcejea y recupera el balón.
เอาละ จะโดนเปิดหมูไหมเนี่ยจะโดนเปิดหมูไหมเนี่ย
David Villa.
บีย่าครับ จ่ายมาโอเคเอาอาราโคกูหายบักอีกแล้วอาราโคกูหายบักอีกแล้ว โอ้โหแล้วยิงแสกเมื่อกี้นี่ลูกแบบมุมบักเลยไหมเนี่ย เข้าได้ไงอ่ะ เราต้องทางขึ้นทางฟิโก้บ้าง นะ
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
ฟิโก้ยะซิโก้ สิเออ
Buscan la equivocación del rival, esperando ese mínimo traspié
เอาโดนขัดสกัดไปก่อน ไปก่อน
para lanzarse al ataque en velocidad.
ไปครับไปครับเบียดเบียดเกือบได้นะเกือบได้นะจังหวะเกือบ
Evidentemente le funciona.
Ahora la diferencia es solamente de un gol.
ดีนะ คาฟู
Hicieron un gran trabajo para cortar la distancia. Si no pierden la serenidad,
ปึ๊บคาฟูเปิดมานี่ซิโก้
se les va a presentar.
อย่ามาหวังกับลูกมงเลยครับอย่าหวังกับลูกมง เลย
Sin dudas, con eso se cerraba el partido.
Si convertía, aseguraba el partido. Debe estar muy decepcionado.
บอกเลยว่าอย่าหวังกับลูกมงเลย ซิโก้ตัวไม่ได้สูง เทสเกนศาสตร์มาครับผมบาโรบานินี่เอานิดิโอตูรามนี่หว่า ลืมไปผมไม่ได้เอามาดินี่ลงนะ ต่อบอลเหรอต่อบอลเหรออาราโคผมรออยู่
Busca habilitar, a ver si lo aprovechan.
ปึ๊บ
El resultado no está sellado,
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บให้โคเลอร์วิ่งไม่ได้ให้โค เลอร์วิ่งวิ่งตลอดไม่ได้ครับ
mucho menos.
ผมให้โคเลอร์วิ่งตลอดไม่ได้นะ
Tienen que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos.
เปิดมาโคเลอร์
Viene el centro sobre el área. Estamos en tiempo adicionado. En cualquier momento se termina esta historia. David Villa. Envío profundo a la carrera. Muy atento para bloquear el pase.
มาครับ เชนเดอร์โอเค
Se ha terminado el partido. La orden del juez final.
โอ้โห คนเลอร์ว่ะถือบอลกลับบ้านเลยว่ะเปิดหม่งกินเกียร์น่ะเปิดหม่งเกมมิ่งอ่ะ
Terminado la fiesta
ธรรมดาที่ไหนวะธรรมดาที่ไหนวะ
Fue una victoria
เชี่ยเอาบอลกลับบ้านเลยครับกดแฮตทริกเลย
sacrificada, sufrida,
คือเวอร์เกินคือกูไม่ยิงแล้วอ่ะ
todo suyo.
คือคือมงอย่างเดียวแล้วอ่ะ โอ้โหแล้ว
Llevándose la pelota
แปดจุดห้า ครับ คนเลอร์
después de sus tres goles.
มันเกินไปปะวะ จะโหม่งอะไรขนาดนั้น โอ้โห ทุกคน ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเป็นสายเปิดโหม่งนะ ควรจัดเลยอ่ะมันมันมันสูงปุ๊บแล้วมันมี bullet header อีกอ่ะ เก่ง เก่งมากครับ ค่าจบสกอร์ก็สูง ค่า heading ก็สูงครับ ลูกเซตเปิดมุมก็ดี ทุกคน โคตรดี โคตรเก่ง โคตรเท่ โคตรอันตรายอ่ะ กับทรงผมสุดเท่อ่ะ เออ โอเคครับทุกคน ถ้าใครได้เล่นเหมือนผมแล้ว หรือว่าใครได้ลองจับแล้วแล้วหม่ง หม่งแบบหม่งได้ตลอดเลยนะ ลองมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมก็หม่งได้มั่งไม่ได้มั่งนะ เพราะ เอ่อเสี่ยบิ๊กเขาไม่ค่อยมีตัวปีกที่ว่าไว้เปิดหม่งนะ ส่วนส่วนใหญ่บิ๊กเขาจะเสี่ยบิ๊กเขาจะอะไรเรียกว่าไงเลี้ยงเลี้ยงจ่ายจ่ายบอลแล้วยิงอ่ะ แต่ผมอ่ะเปิดหม่งไง สู้ไม่ได้ต้องเปิดหม่ง เออ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงที่นี่แหละครับ สวัสดีครับคุณดูทุกคน บ๊ายบาย